เช็คเช็ค เช็ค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  อ้าว สตรีมแล้วเหรอ สตรีมแล้วเหรอทำไมมันไวจัง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ชาว YouTube นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ มา สตรีมนะฮะกันในช่องอีกแล้ว นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูก่อน นะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง เริ่มต้นนะครับเล่นเครื่องเสียงอย่างไรนะฮะไม่ให้เจ็บตัวแล้วกันอ้าวกู ผิดแล้วผิดช่องผิดช่อง